QIYI YouTube ขอแนะนำโรเดอะเวลสันร้องข้ามกำแพง EP 218 นิ้วนิน
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้งานทีวีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งซื้อทีวี LG ไปแล้วพบปัญหาว่า เรากดปุ่มอะไรก็ตามบนรีโมทเนี่ย
รายการแอร์14 วอ
จู่ๆเขาก็มีเหมือนมีเสียงตอบรับขึ้นมานะครับ
37ลองเสนอเว็บเบราว์เซอร์
บางคนบอกมีเสียง Siri พูดตลอดเวลาเลยเนี่ยเราจะปิดการตั้งค่านี้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าฟังก์ชันนี้จะมีกับตัวทีวีซีรีส์หลังๆของทีวี LG ฟังก์ชันนี้มันก็คล้ายๆฟังก์ชัน Talkback ของตัวมือถือ Android ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ไม่สามารถมองเห็นหรือท่านผู้ชมที่มีความพิการทางด้านสายตาเนี่ยนะครับบางทีเราจะเลื่อนหาเมนูอะไรก็ตามเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าต้องเลือกตรงไหนใช่ไหมครับพอเรากดปุ่มที่รีโมทจะเพิ่มเสียงลดเสียงกดไปที่เมนูไหนเนี่ยเขาจะมีเสียงคำอธิบายให้เรา
รายการแอร์ 14ว 37 ลองเสนอเว็บเบราว์เซอร์
ได้ยินนะครับก็
ลองเสนอ
ถ้าเกิดสำหรับท่านผู้ชมมองว่าเราไม่ได้ใช้งานฟังก์ชันนี้เราต้องการจะปิดมันเนี่ยทำไงเดี๋ยวผมมาแนะนำกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับแนะนำก็กดปุ่มสลักฟันเฟืองที่รีโมทนะครับจากนั้นนะครับให้ทุกคนไปดูที่เมนูสัญลักษณ์การตั้งค่าที่บนหน้าจอนะครับจากนั้นให้ไปเลือกหัวข้อหลักที่ทั่วไปเมนูย่อยไปที่คำว่าการเข้าถึงนะครับจากนั้นให้มาดูที่ฟังก์ชันการแนะนำด้วยเสียงนะครับพอเราเปิดฟังก์ชันนี้นะครับก็จะมีให้เรากดยืนยันนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยจริงๆก็สามารถให้ปรับเสียงเร็วเสียงช้านะครับเสียงทุ้มเสียงต่ำได้ก็ทุกคนก็ลองไปดูนะครับถ้าเกิดสมมติเราจะไม่ใช้งานเราก็ไปปิดฟังก์ชันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาตัวทีวีพูดกับเราตลอดเวลานะครับวิธีการก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนลองนำไปใช้ดูก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ